เพื่อนวันนี้แม่พามาแกงกะทิฟักทองนะจ้า กะทิฟักทองหมูจ้า นี่เอาน้ำมันหยอดหน่อยนึงแล้วก็ลวนหมูเนาะจ้าหมูสามชั้นเนาะ หมูสามชั้นผสมเนื้อเนาะจ้าเนาะ แล้วแม่ก็จะเอาใส่พริกแกงนะจ้านี่พริกแกงเนาะ พริกแกงแม่เนาะเอาใส่เลย จ้า ใส่ให้พอนะจ้าเพราะว่าเฮ็ดหลายเฮ็ดขายนะจ้า นี่แล้วเขาก็ เจียวพริกแกงสักก่อนนะจ้าเจียวพริกแกงให้หอมๆเหลืองๆเนาะ ไฟก็บ่เฮ็ดแห้งดอกจ้าเฮ็ดไฟกลางนะจ้าเนาะ ไฟแก๊สเนาะเตาแก๊ส เฮ็ดไฟกลางๆ นะจ้า เจียวพริกแกงสักก่อนนะจ้า ให้ขึ้นมัน เอาพริกแกงให้ขึ้นมันก่อน มันจะค่อยสีงามนะจ้า เจียวพริกแกงให้ได้แล้วก็ เวลาเขาแกงออกมามันก็สีงาม สีเหลืองอุ้ยหุ้ยนะจ้า สวยสวยนี่ นี่ขึ้นมันแล้วนะจ้า ขึ้นมันแล้วขึ้นมันแล้วก็ เคี่ยวหมูมาใส่จ้ะ นี่ เอาหมูมาผัดใส่เลยผัดเข้ากันเลยจ้า นี่ ผัดเข้ากันดีแล้วก็เครื่องใส่นะจ้าเนาะ น้ำปลาใส่ ปรุงเครื่องได้จ้า ชูรสใส่ ชูรสใส่นะจ้า ชูรสแล้วก็น้ำตาลเนาะ ตาลใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่ให้พอ พอแกงหลายจ้ะ แกงหลายเขาก็ใส่สมควรนะจ้ะเนาะเป็นพออันนี้น้ำมันหอยจ้า เอาผัดเลยเครื่องพอแล้วผัด ใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ ผัดเข้ากันเลยนี่ นี่ ผัดเข้ากันแล้วเรียบร้อยนะจ้ะเนาะ เราก็เอาฟักทองใส่ ฟักทองใส่ฟักทองล้างแล้วนะจ้า ล้างสะอาดแล้วเนาะ ฟักทองใส่ นี่ ฟักทองใส่กับคนให้เข้ากันนะจ้า เข้ากับพริกซะก่อนเนาะ เข้ากับพริก เข้ากับพริกแล้วนะจ้าเนาะนี่นี่แม่เจียวกะทิใส่เนาะบัดนี้เนาะนี่กะทิกล่องนะคะเอากะทิใส่เลยนี่ นี่กะทิใส่ เร่งไฟได้จ้า เร่งไฟได้นะคะ ตอนเอากะทิใส่นี่ก็เร่งไฟได้นะจ้ะนี่นี่นี่กะทิใส่ แล้วแม่ก็สิไปเอา ตักน้ำกินนะจ้ะน้ำกินน้ำสะอาดที่เขากินนะจ้ะเนาะมาเติมจักหน่อยเนาะให้มันท่วมฟักทอง เออแล้วก็พักไว้ก่อนเนาะจ้าให้มันเปื่อยเดี๋ยวแม่พาเบิ่งอีกเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้า จ้าเพื่อนๆแม่คิดว่าสิสุกคงสิสุกแล้วล่ะเนาะใกล้แล้วใกล้สิสุกแล้วเนาะ นี่ฟักทอง ฟักทองใกล้สิเปื่อยแล้วเนาะจ้าเนาะ รออีกหน่อยนึงเนาะจ้า น่ากินบ่จ้าน่ากินบ่แกงกะทิ แกงแบบเข้มข้นเนาะจ้าเนาะ กะทิมันจ้ากะทิมัน นี่ แกงใส่หมู ใส่เนื้อหมูปนกับสามชั้นจ้า จ้า โอ้น่ากินเนาะจ้าเนาะ นี่พอแล้วนะจ้าเนาะนี่นี่ฟักทองมันจะออกแบบนี้ นี่มันจะออกเป็นเกล็ดน้อยๆนะจ้าพอแล้ว อ่าก่อนแม่สิยกลงนะจ้าก่อนที่พอก็สิเอาโหระพาใส่นะจ้านี่โหระพา โหระพาแม่นั่นไว้แล้วเนาะนี่ เด็ดไว้แล้วเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ้าล้างไว้สะอาดแล้วจ้า แม่สิเอาใส่เด้อนี่เอาโหระพาใส่เนาะ นี่ นี่แกงกะทิฟักทองต้องใส่โหระพาจ้า มันถึงจะอร่อย นี่จ้า น่ากินบ่จ้าน่ากินบ่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่ รับรองว่าอร่อยอร่อยแน่ๆเลยนะคะ จ้า คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะ จบไว้แค่นี้เนาะจ้าใครอยากเฮ็ดใครอยากเฮ็ดกินเฮ็ดขายก็เฮ็ดได้เนาะจ้ารับรองว่าบ่ผิดหวังเนาะแซ่บแซ่บ อร่อยมันดีจ้าเข้มข้นจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยนะคะเข้ามากดแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีจ้า